สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในตอนนี้ฟ้านเสียกับฮ่องเต้เป่ยฉีได้ผลักดันเก้าอี้ล้อเลื่อนพ้นจากต้นไม้ใหญ่เลียบเส้นทางทอดตรงเข้าสู่ท้องถนนที่รุ่งเรืองที่สุดในนครตงอีทางด้านผู้คนสัญจรที่หยุดพักผ่อนที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อก่อนหน้านี้ล้วนแตกตื่นแล้วก็แยกย้ายจากกันไปตั้งแต่แรกยามนี้ยังไม่มีผู้คนพบว่าคนพิการที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนผู้นี้แท้จริงแล้วคือใครกระบี่ศรีทัศนานั้นเป็นเทพพิทักษ์ของนครตงอีแล้วก็ย่อมมีน้อยคนที่จะพบเห็นส่วนผู้คนที่สัญจรบนท้องถนนเพียงรู้สึกว่าโครงสร้างของบุคคลทั้งสามนั้นดูแปลกประหลาดอยู่บ้างและเมื่อดูไปแล้วก็ไม่คล้ายเป็นพ่อค้าที่มาสั่งซื้อสินค้าหรือว่าขายสินค้าอีกทั้งไม่คล้ายนักท่องเที่ยวที่มาเพราะได้ยินกิตติศัพท์ที่เล่าลือกันฟานเสียนไม่สนใจสายตารอบข้างฟานเสียนเพียงผลักดันเก้าอี้ล้อเลื่อนอย่างสงบส่วนสายตาก็จ้องจับที่หัวไหล่ของกระบี่ศรีทัศนาแล้วก็นึกทบทวนถึงขอบเขตของปรมาจารย์ที่รับรู้ได้จากต้นไม้ใหญ่เมื่อก่อนหน้านี้ฟานเสียนนั้นเป็นคนใฝ่รู้ถึงแม้เบื้องหลังความเคลื่อนไหวของกระบี่ศรีทัศนานั้นจะแฝงความคิดทำลายล้างฟานเสียนก็ยังไม่ยอมพลาดหรืออาจบางทีหนึ่งวันที่อยู่ในนครตงอีฟานเสียนยอมเคารพกระบี่ศรีทัศนาเป็นอาจารย์และในบุคคลทั้งสามมีเพียงฮ่องเต้เป่ยฉีเท่านั้นที่อยู่ในสภาพกระอักกระอ่วนฮ่องเต้เป่ยฉีดูเหมือนเป็นแขกของกระบี่ศรีทัศนาแต่แท้จริงแล้วฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นตกเป็นตัวประกันของฟานเสียนแล้วยามนี้ก็คล้ายกับเพื่อนร่วมทางฮ่องเต้เป่ยฉีไม่ทราบถึงการเชื่อมโยงทางจิตใจระหว่างกระบี่ศรีทัศนากับฟานเสียนในตอนนี้ฮ่องเต้เป่ยฉีจึงได้แต่นิ่งเงียบเอาไว้หลังจากผละออกจากต้นไม้ใหญ่กระบี่ศรีทัศนานั้นก็ไม่ได้เอ่ยถึงถ้อยคำอันลึกล้ำนั้นแล้วฟานเสียนก็ไม่ได้ถามกระบี่ศรีทัศนาอีกหลังจากเดินทางมาระยะหนึ่งฟานเสียนก็คล้ายพบเห็นความอึดอัดของฮ่องเต้เป่ยฉีฟานเสียนจึงเหลียวมองดูฮ่องเต้เป่ยฉีแวบหนึ่งแล้วก็กล่าวเบาๆอยู่หลายคำส่วนฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นก็ค่อยยิ้มแย้มอย่างเต็มฝืนอยู่บ้างกระบี่ศรีทัศนาได้นำฟานเสียนและฮ่องเต้เป่ยฉีไปยังสิ่งปลูกสร้างที่ทรุดโทรมที่นั่นเป็นที่ก่อร่างสร้างตัวของตระกูลเยี่ยแต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นแทนส่วนผู้คนที่พักอาศัยอยู่ภายในต้องนึกไม่ถึงว่าร้านค้าหมายเลขหนึ่งของแผ่นดินนั้นเคยตั้งอยู่ที่นี่มาก่อนส่วนฟานเสียนนั้นก็ทราบว่ากระบี่ศรีทัศนานั้นคิดบ่งบอกอันใดและส่งผลกระทบอันใดต่อฟานเสียนแต่ฟานเสียนนั้นก็ยังนิ่งเงียบเอาไว้จวบกระทั่งผ่านโรงงานกระจกของตระกูลเยี่ยมาครั้งกระโน้นฟานเสียนได้กล่าวเบาๆว่าต่อมาท่านขึ้นเป็นเทพพิทักษ์ของนครตงอีเหตุใดมารดาข้ากับท่านอาอู่จูจึงจากไปจากที่นี่ฟานเสียนนั้นล่วงรู้ถึงประวัติศาสตร์ช่วงนี้หลังจากที่เยี่ยชิงเหมยกับอู่จูสองนายบ่าวออกจากนครตงอีก็ไม่ได้เข้าสู่แว่นแคว้นโดยรอบแต่ไม่ทราบสืบทราบจากที่ใดว่าทางใต้ของนครตงอีนั้นมีเส้นทางตัดผ่านป่าดึกดำบรรพ์เลียบหน้าผาสูงเสียดฟ้าเส้นหนึ่งแล้วก็ทอดไปถึงอ่าวต้านโจวเส้นทางสายนั้นคดเคี้ยวดุจลำไส้แพะแล้วก็คล้ายกับบันไดฟ้ายากที่จะเดินทางผ่านไปได้แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเส้นทางสายหนึ่งและเมื่อสามปีก่อนเอี้ยเสี่ยวอี้ก็อาศัยเส้นทางสายนี้แล้วก็นำกองกำลังส่วนตัว ห้าพัน นายมาโอบล้อมภูเขาต้าตงซานเอาไว้ภายหลังเหตุการณ์ไม่ว่ารัชชิ่งหรือว่านครตงอีล้วนเกิดความตื่นตัวขึ้นต่างฝ่ายต่างวางกองกำลังอยู่ที่ปากทางทั้งสองด้านของทางลับสายนี้ฟานเสียนไม่กังวลสนใจเส้นทางสายนี้ฟานเสียนเพียงสนใจว่าเมื่อครั้งกันโน้นเหตุใดเย่ชิงเหมยจึงออกจากนครตงอี แล้วในตอนนี้กระบี่ศรีทัศนาที่นั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนก็ได้กล่าวว่าตอนนั้นเราเพิ่งยึดครองที่ว่าการเจ้านครแล้วก็เพิ่งก่อตั้งกระท่อมกระบี่น้ำเสียงของกระบี่ศรีทัศนานั้นยังคงเฉยชาและก็แฝงด้วยความโกรธแค้นสุดระงับแล้วหลังจากนั้นก็ได้กล่าวว่าการจากไปของบรรดาเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความเข้มแข็งของเราแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความกล้าแข็งของนครตงอีและนางมีใจทะเยอทะยานเรื่องที่นางคิดกระทำต้องพึ่งพาขุมกำลังที่กล้าแข็งกว่านี้จึงจะขยับขยายไปทั่วทั้งแผ่นดินกระบี่ศรีทัศนานั้นได้เดี๋ยวมองดูฟ้านเสียนแล้วก็กล่าวอย่างเย็นชาว่าในสายตาของนางขุมกำลังของนครตงอีไม่เพียงพอต่อการสนับสนุนแนวความคิดของนางระหว่างที่ฟ้านเสียนผลักดันเก้าอี้ล้อเลื่อนอยู่นั้นในใจก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดเย่ชิงเหมยนึกเห็นใจต่อความทุกข์ยากของชาวโลกเย่ชิงเหมยจึงเลือกนครตงอีเป็นสถานที่เข้าสู่ทางโลกนครตงอีแม้ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลแล้วก็รวมความมั่งคั่งของแผ่นดินแต่ครั้งกันโน้นที่นี่เป็นเพียงเมืองขึ้นของราชวงศ์เว่ยแล้วศักดิ์ฐานะในแผ่นดินใหญ่ก็ไม่สูงส่งเท่าใดนะประการสำคัญคือชาวนครตงอีนั้นประกอบด้วยพ่อค้าแล้วก็มีความหลักแหลมเพียงพอแต่ก็ยังขาดความมุ่งมั่นตั้งใจและหากคิดสร้างกิจการใหญ่โตคิดอาศัยอุดมการณ์ความคิดของตัวเองเพื่อส่งผลกระทบต่อแผ่นดินนครตงอีย่อมไม่ใช่ทางเลือกที่ดีพร้อมอันใดยามนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีที่ทรงนิ่งเงียบอยู่ตลอดเวลาก็พลันรับสั่งว่าเหตุใดนางไม่ไปยังแคว้นเป่ยฉีซึ่งคือราชวงศ์ต้าเว่ยเมื่อครั้งกระโน้นหลังจากที่ฮ่องเต้เป่ยฉีได้รับสั่งออกไปฟ่านเสียนกับกระบี่ศรีทัศนานั้นก็ได้เหลียวมองพระองค์ในแวบหนึ่งฮ่องเต้เป่ยฉีเมื่อเห็นดังนั้นก็ทอดถอนหายใจอย่างอับจนปัญญาแล้วก็รับสั่งว่าข้าย่อมไม่อาจเป็นใบ้ตลอดทั้งวันและสาเหตุที่ฮ่องเต้เป่ยฉีได้ตรัสออกมาเช่นนี้ฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นนึกเสียดายแล้วก็เกิดความสงสัยอยากรู้ว่าเมื่อครั้งกันโน้นเหตุใดเย่ชิงเหมยจึงไม่ไปยังราชวงศ์ต้าเว่ยซึ่งเป็นประเทศของฮ่องเต้เป่ยฉีในตอนนี้หากว่าครั้งกันโน้นนางเดินทางไปฟานเสียนอาจถือกำเนิดที่เมืองซ่างจิงแล้วแคว้นเป่ยฉีอาจไม่ตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากเช่นนี้แน่นอนความเป็นไปได้อย่างมากคือในโลกไม่มีบุคคลเช่นฟานเสียนอีกในตอนนี้ฟานเสียนได้ยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ชิงอธิบายก่อนกระบี่ศรีทัศนาว่าครั้งกันโน้นต้าเว่ยปกครองแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดแล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมอำนาจของชนชั้นศักดินาถึงแม้ว่าการปฏิรูปสมควรเริ่มจากสถานที่ที่ยากลำบากที่สุดแต่แล้วในทางปฏิบัติไม่ตรงกับความจริงตอนนั้นหนันชิ่งทำศึกกับชนชาติหูตะวันตกเนี่ยมาหลายปีแล้วก็เริ่มก่อตั้งประเทศขึ้นและถึงแม้ว่าตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งแล้วก็ไม่ดึงดูดความสนใจของผู้คนบวกกับชาวชิ่งนั้นมีนิสัยเปิดเผยแล้วก็รองรับเรื่องราววัตถุแปลกใหม่ได้โดยง่ายดังนั้นเมื่อครั้งกโน้นท่านแม่จึงเลือกหนันชิ่งเรื่องนี้ไม่อยู่เหนือความคาดหมายของผู้คนเนี่ยสักเท่าใดนักหลังจากที่ฟ้านเสียได้กล่าวจบฮ่องเต้เป่ยฉีก็ต้องขมวดคิ้วแล้วก็สั่นศีรษะด้วยความไม่พอใจฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นทรงดำริว่านี่เป็นวาจาใดเหตุใดข้าฟังทุกถ้อยคำนั้นเข้าใจแต่พอรวมเข้าด้วยกันกลับไปเศร้าฟ้านเสียนั้นกล่าวอันใด กระบี่ศรีทัศนาได้เหลียวหน้ามองดูฟ้านเสียนแวบหนึ่งแล้วก็กล่าวว่าเป็นเหตุผลนี้นี่เองดังนั้นนางออกจากนครตงอีแล้วก็ไปยังหนันชิ่งนางเข้าใจว่าเหล่าซื่อจื่อของหนันชิ่งจะเชื่อฟังวาจานางแต่โดยดีแล้วก็รอจนหนันชิ่งรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นจะเป็นเวลาที่นางนั้นปรับปรุงแก้ไขแผ่นดินแล้วไหนเลยจะฆ่าซื่อจื่อกลับกลายเป็นมังกรแล้วไหนเลยจะยอมให้ผู้คนนั้นขึ้นขี่และเมื่อกล่าวถึงตอนท้ายกระบี่ศรีทัศนาก็ได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาแล้วเสียงหัวเราะนี้ก็แฝงด้วยความสมใจอยู่อีกหลายส่วนนอกจากนี้ยังสร้างความขุ่นแค้นแก่ฟ้านเสียนแล้วฟ้านเสียนก็จับจ้องมองดูกระบี่ศรีทัศนาอย่างเย็นชาส่วนทางด้านของกระบี่ศรีทัศนานั้นก็ไม่ได้ใส่ใจกับสายตาของฟ้านเสียนกระบี่ศรีทัศนายังคงกล่าวต่อว่า เราเมื่อเยาว์วัยลิ้มลองรสชาติของความขมขื่นปวดร้าวแล้วก็มีอยู่หลายครั้งแทบต้องตายบ่าวไพร่และแม่นมที่เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ไม่ทราบตายไปมากน้อยเท่าใดดังนั้นเมื่อเรากุมอำนาจใหญ่แล้วก็ฝึกเพลงกระบี่สำเร็จเราเข้าครอบครองที่ว่าการนครตงอีแล้วก็คิดฆ่าคนแก้แค้นแต่กลับถูกมารดาเจ้านั้นห้ามปรามเอาไว้กระบี่ศรีทัศนาได้ก้มศีรษะลงเล็กน้อยแล้วก็กล่าวสืบต่อว่าแต่มารดาเจ้าเมื่อออกจากนครตงอีไปยังหนันชิ่งเราย่อมลงมือฆ่าคนเพียงค่ำคืนเดียวเราประหารผู้คนในตึกร้อยกว่าคนจนหมดสิ้นค่ำคืนนั้นพลังลมปราณของเรานั้นสับสนยุ่งเหยิงแล้วก็เข้าสู่ขอบเขตอีกขั้นหนึ่งแล้วกระบี่ศรีทัศนาก็ได้กล่าวย้ำอีกว่าแน่นอนภายหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นเรากับมารดาเจ้าไม่คิดติดต่อกันทางจดหมายแล้วต่อมาก็กลับกลายเป็นคนแปลกหน้ากระบี่ศรีทัศนากล่าวพลางตบที่เท้าแขกเก้าอี้ล้อเลื่อนแล้วน้ำเสียงก็แฝงด้วยความสะทกสะท้านทั้งคับแค้นอาฆาตแล้วก็ไม่สิ้นสุดส่วนฟ้านเสียนพอฟังดังนั้นก็กล่าวอย่างเย้ยหยันว่าอย่าได้บอกต่อข้าว่าเรื่องราวดำเนินไปด้วยความคร่ำครึท่านเป็นหนึ่งในผู้คนที่หลงรักมารดาข้าหลังจากที่ฟ้านเสียได้กล่าวจบกระบี่ศรีทัศนาก็ได้กล่าวแดกดันว่าขอให้นางนั้นงดงามกว่านี้มีความสามารถสูงกว่านี้ในสายตาของเรานางยังคงเป็นแม่นางน้อยที่นั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ส่วนเรายังไม่วิปริตถึงเพียงนั้นและในชีวิตเราเพียงรักกระบี่ในมือเท่านั้นหลังจากที่สนทนากันอยู่ฟานเสียนั้นรู้สึกถึงความคับแค้นที่สั่งสมอยู่ในอกของกระบี่ศรีทัศนาหรืออาจบางทีนี่เป็นความรู้สึกอันโดดเดี่ยวที่ถูกละทิ้งหรืออาจบางทีปรมาจารย์ท่านนี้ล่วงรู้จุดจบของเย่ชิงเหมยแต่ก็ไม่มีปัญญาแก้ไขเปลี่ยนแปลงกระบี่ศรีทัศนานั้นเดินทางไกลถึงลัดชิงแล้วก็คิดปลงพระชนต่อฮ่องเต้ชิงนั้นถึงสามครั้งแต่แล้วก็ถูกท่วงท่าของยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ภายในวังที่ไม่แสดงตนข่มขู่ออกมาเนื่องเพราะกระบี่ศรีทัศนาไม่อาจใช้ชีวิตของตนเองเป็นเดิมพันชีวิตของกระบี่ศรีทัศนานั้นมีความหมายถึงชีวิตของชาวตงอีนับไม่ถ้วนแต่ว่ากระบี่ศรีทัศนาก็ยังลอบเดินทางเข้าลัดชิ่งเพียงข้อนี้ก็แสดงออกถึงความแข็งกร้าวของกระบี่ศรีทัศนาและในวันนี้ได้ยินเรื่องราวตำนานมากมายแล้วก็ได้เห็นร่องรอยของเย่ชิงเหมยที่ทิ้งอยู่ในนครตงอีแล้วในใจของฟ้านเสียนก็ค่อยเกิดความคิดแตกต่างขึ้นกระบี่ศรีทัศนาคิดปลงพระชนฮ่องเต้ลัดชิ่งเพียงเพราะโกรธแค้นพระองค์ที่ไม่ได้ปกป้องคุ้มครองเย่ชิงเหมยให้ดีในตอนนี้คนทั้งสามคนได้นิ่งเงียบส่วนฟ้านเสียนย่อมไม่กล่าวขอบคุณกระบี่ศรีทัศนาที่คิดปลงพระชนพระบิดาของตัวเองส่วนฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นก็ไม่รับสั่งว่าการท่องเที่ยวในวันนี้สุขสำราญบานใจไปอย่างยิ่งส่วนสีหน้าของกระบี่ศรีทัศนาก็แปรเปลี่ยนไปเคร่งเครียดลงเก้าอี้ล้อเลื่อนบทผ่านท้องถนนของนครตงอีแล้วซุ้มเสียงก็ดังอย่างชัดเจนคล้ายสามารถเลียบถนนอันยาวเหยียดจนสิ้นสุดที่อ่าวทะเลฟานเสียได้เงยหน้าขึ้นแล้วสองตาก็ทอแววประกายวูบฟานเสียนกวาดตามองดูรอบข้างที่ปลุกให้ฟานเสียนั้นตื่นจากห้วงของความคิดแล้วนี่เป็นเสียงจิ๊กจิ๊กที่ดังอย่างชัดเจนจนกลายเป็นน่ากลัวอยู่บ้างซึ่งเสียงนี้นั้นดังจากเบื้องล่างตอนนี้ในยามกลางวันจากการสำรวจของฟ้านเสียเมื่อสองวันก่อนสมควรเป็นช่วงเวลาที่คึกคืนที่สุดของนครตงอีแล้วก็ปรากฏพ่อค้าที่สั่งซื้อสินค้ารวมทั้งคนสัญจรจากแดนไกลตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางแล้วก็เบียดเสียดกันในที่นี้เหตุใดยามนี้รอบบริเวณจึงกลับกลายเป็นเงียบสงบถึงเพียงนี้แม้แต่เสียงของเก้าอี้ล้อเลื่อนก็สามารถถ่ายทอดไปได้ไกลฟานเสียนมองดูภาพเบื้องหน้าแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วใบหน้าของฟานเสียนนั้นก็ซีดขาวอยู่บ้างส่วนในใจนั้นก็เกิดความตื่นตระหนกสุดเปรียบปานแม้แต่ฮ่องเต้เป่ยฉีที่ช่วยผลักเก้าอี้ล้อเลื่อนก็มีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าในชีวิตของฮ่องเต้เป่ยฉีจะเคยพบกับภาพเหตุการณ์เช่นนี้แต่วันนี้พอประสบเหตุฮ่องเต้เป่ยฉียังรู้สึกสะท้านในจิตใจขึ้นมาบนท้องถนนว่างเปล่าไร้ผู้คนกระทั่งเศษเถ้ากับกระดาษนั้นยังไม่มีที่นี่มีแต่หินสีเขียวที่เชื่อมต่อกันกับแผ่นดินในตอนนี้พ่อค้าสัญจรทั้งหมดล้วนเบียดเสียดอยู่ขอบทางทั้งหมดคุกเข่าลงกับพื้นแล้วก็กราบต่อท้องถนนหมอบนิ่งไม่เคลื่อนไหวฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นทราบดีว่าชาวต่างแคว้นเหล่านี้ไม่ได้กราบกรานต่อพระองค์คนเหล่านี้กราบกรานต่อกระบี่ศรีทัศนาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนแล้วฮ่องเต้เป่ยฉีก็ใช้สายตาที่เคลือบแคลงสงสัยจับจ้องไปยังไหล่บ่าของกระบี่ศรีทัศนาแล้วฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นก็ทราบว่าในจิตใจของชาวนครตงอีศักดิ์ฐานะของกระบี่ศรีทัศนานั้นยังสูงส่งกว่าฮ่องเต้องค์หนึ่งอีกที่นี่ไม่มีทหารจัดระเบียบแล้วก็ไม่ได้มีขบวนเบิกทางทุกผู้คนนั้นล้วนหมอบกราบกับพื้นด้วยความสมัครใจแล้วก็แสดงความเคารพต่อกระบี่ศรีทัศนาที่อยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนราวกับกำลังมองดูเทพเจ้ากลางใจของผู้คนที่กำลังดำเนินไปอย่างช้าๆแล้วก็ไปจนสุดถนนผู้คนทั้งแผ่นดินนั้นต่างทราบว่าปรมาจารย์ท่านนี้ใกล้ตายแล้วในนครตงอีนี้น้อยคนนักที่เคยพบเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของปรมาจารย์ท่านนี้โดยเฉพาะวันนี้ได้เห็นปรมาจารย์ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนก็สร้างความสะท้านสะเทือนแก่ชาวนครตงอีนั้นอย่างรุนแรงชาวเมืองเหล่านั้นล้วนทราบดีว่าคนพิการที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนนี้ได้ใช้กระบี่ในมือเพื่อปกปักทรัพย์สินของตนเองรักษาเสรีภาพของตนเองแล้วก็คุ้มครองความปลอดภัยให้กับชาวบ้านนั้นเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วและในใจของคนเหล่านั้นก็ถึงกับเกิดความละอายใจขึ้นแล้วก็เห็นว่าหลายปีมานี้ตนเองอยู่รอดปลอดภัยภายใต้การปกป้องของใต้เท้าป่ากระบี่แล้วก็นับเป็นเรื่องที่น่าอับอายนักใต้เท้าป่ากระบี่เหน็ดเหนื่อยแล้วและชราแล้วเทพเจ้าก็มีวันชราสุดท้ายก็ดับสูญไปเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ที่แผ่แสงแรงกล้าอยู่กลางถนนก็ต้องมีช่วงเวลาที่จมหายไปกับความมืดมิดในที่สุดดูท่าผู้คนที่พักเท้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นพากันกระจายข่าวออกไปจนสถานทั่วทั้งนครตงอีชาวบ้านเหล่านั้นทราบแล้วว่าใต้เท้าปากกระบี่ได้ออกจากกระท่อมกระบี่แล้วแล้วก็มาถึงภายในเมืองแล้วดังนั้นชาวบ้านเหล่านั้นจึงหมอบกราบกรานด้วยความเศร้าสลดแล้วก็กระทำการล่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายส่วนฟ้านเสียที่มองดูภาพเหตุการณ์นี้ในใจเนี่ยก็บังเกิดความเคลือบแคลงสงสัยขึ้นมาว่าเหตุใดคนเหล่านี้ทราบว่าคนพิการบนเก้าอี้ล้อเลื่อนเป็นกระบี่ศรีทัศนาแต่ฟ้านเสียนั้นยังไม่ได้ขบคิดใคร่ครวญก็รู้สึกถึงกลิ่นอายความแข็งก้าวที่แผ่ซ่านจากชายร่างเตี้ยเล็กของกระบี่ศรีทัศนาแล้วก็เป็นกลิ่นอายที่เย็นเยียบถึงขีดสุดเป็นกลิ่นอายที่แตกต่างตรงกันข้ามกับชาวนครตงอีที่หมอบกราบอยู่สองฟากทางด้วยความเศร้าหดหู่ฟานเสียนั้นนิ่งเงียบแล้วก็ทราบว่าปรมาจารย์ท่านนี้กำลังจะสอนบทเรียนที่สองให้แก่ตนเองโดยที่ไม่บอกกล่าวผ่านถ้อยคำเพียงอาศัยความเคลื่อนไหวอาศัยฉากที่ชาวนครตงอีสถานสะเทือนและเศร้าสลดแล้วก็บอกต่อตนเองว่าหากคิดเข้าสู่ขอบเขตของขั้นปรมาจารย์ไม่เพียงต้องถอดเสื้อผ้าทั้งยังต้องปล่อยวางความรู้สึกเนื่องเพราะกระบี่ศรีทัศนาบังเกิดความรู้สึกผูกพันต่อเมืองใหญ่แห่งนี้จนถึงที่สุดกระบี่ศรีทัศนาจึงแสดงออกอย่างเย็นเยียบและน้ำใจถึงเพียงนี้ถึงกับไม่แยแสเหลือบแลอารมณ์ความรู้สึกที่ชนชาวโลกนั้นแสดงออกมาความรู้สึกเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีราคากระบี่ศิรสนาได้เอ่ยปากแล้วแล้วก็กล่าวว่าหากว่าเจ้ามีจิตใจผูกพันต่อวัตถุเรื่องราวยิ่งอย่าได้ถูกน้ำใจส่วนนี้ควบคุมเอาไว้ประการนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของมารดาเจ้าหลังจากที่กล่าวคำพูดนี้ออกไปแล้วฟานสิงกับฮ่องเต้เป่ยฉีนั้นก็คล้ายได้คิดแล้วก็ผลักดันเก้าอี้ล้อเลื่อนผ่านหน้าผู้คนที่กราบสักการะไปเสียงเก้าอี้ล้อเลื่อนนั้นยิ่งมาก็ยิ่งดังยิ่งมาก็ยิ่งระคายหูแล้วจากนั้นเก้าอี้ล้อเลื่อนหยุดนิ่งที่หน้าสิ่งปลูกสร้างอันวิจิตรงดงามหลังหนึ่งที่นี่เป็นที่ทำการของเจ้านครซึ่งฟานเสียนนั้นเคยผ่านมานั่นเองและเมื่อมาถึงแล้วฟานเสียนได้กล่าวอย่างนอบน้อมว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่ส่วนกระบี่ศิรสนาก็ได้กล่าวว่าเราเพียงคิดกลับบ้านจากนั้นถือโอกาสสอนบทเรียนสุดท้ายแก่เจ้าและบทเรียนนั้นได้แก่การฆ่าคนแล้วเราก็ต้องมาติดตามมาต่อไปครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆครับด้วยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับแล้วในตอนนี้ครับเรามีช่องหนึ่งนั่นคือช่องเล่าหนังแหลกนั่นเองก็เป็นการเล่าเรื่องหนังไทยหนังจีนหนังฝรั่งถ้ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามครับส่วนถ้าใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ